สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงพลทุกทุกท่าน เอ่อวันนี้ก็ มีเรื่อง อยากจะมาคุยมาเล่าให้ฟังนิดนิดหน่อยหน่อย ก็ไม่มีเรื่องใครหรอกวันนี้ก็เมื่อวานนี้มันก็มีคนโพสต์ออกมา อืมมาเตือนลุงพลอีกแล้ว เตือนดีจัง มาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแม่ พอโดนเขาแย่ก็ถล่มเลยพวกนี้นะพวกนี้คือ ต้นตอของ ของคอมเมนต์ต่างๆที่ ที่เพจต่างๆเนี่ยเอามามามาคุยนะเอา เอามาจากคอมเมนต์ของของ เอฟ ซี ต่างๆ ที่เม้นแล้วโดนใจ พวกนั้นที่เม้นแล้วถล่มลุงพลน่ะมัน มันมาจากหลายช่องครับมาเจาะไอ้พวก เจาะกะลาดังเอออันนี้ก็ก็มี เจาะกะลาดังนะ เพจอย่าเฮ็ดก็มี เออ อย่าหาเฮ็ดเพจพวกนี้นะ มันมัน พวกนี้มัน มันยังไงอ่ะมัน แล้วทีนี้ ผมก็อยากจะมาย้ำเตือนลุงพลอีกอีกครั้งว่าการ ต่อไปในภายหน้าเนี่ยนะ เรื่องคดีความอ่ะถ้าลุงพล ไม่ถอนฟ้องเนี่ยนะ ลุงพลจะเดือดร้อนหนักเลยนะ มันเสียเวลา เกิดวันนี้โอ้โหเขาจ้างงานไปงานนู่นงานนี่สองหมื่นบาท เสือกไปตรง ที่ศาลเขา เรียกอีก เออไปขึ้นสงขึ้นศาลอีก ก็หายไปละสองหมื่นบาทต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีก เนี่ย นี่นะมันมีหลายอย่างนะ นี่ถ้าเลื่อนนัดศาลอีก โอ้โห ดังแน่ ดังเลยล่ะ ประเทศไทยสะเทือนเลยอ่ะ นู่นละ เก้าจุดเก้า ลิตรนั่นแหละ เออ ขนาดเดินเตะกล่องยังเป็นเรื่องเลย ถ้าเลื่อนนัดศาลเนี่ยนะโอ้โห ลุงพล ยังนึกภาพไม่ออกเลยนะนะโอ้ เออถ้าเลื่อนนัดศาลเนี่ยนะนึกภาพไม่ออกเลยนะ ก็ มันก็ พูดก็พูดนะแต่ก็เหมือน เมื่อวานนี้ก็ ท่านทนายอุทัยท่านก็ได้มีความเมตตาปราณีเนาะมา มาขยาย มาขยายให้ฟังแล้วผม เรื่องกฎหมายนี่มัน กฎหมายจริงๆเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่นะไม่เป็นเลยอ่ะ มวยวัดอ่ะ ไอ้ที่พูดไปกระแทกไปนะมันเป็นมวยวัดไงมันหมาจนตอกอะครับ พอดีที่พอดีก็ อ่า ท่านอุทัยท่านก็ได้มาขยายความแล้วเรื่องที่ว่าการถอนฟ้อง การถอนฟ้องนี่ก็ ลุงพลก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเนาะราษฎรน่ะเนาะราษฎรไปฟ้องคนพวกนี้ ไปฟ้องเขาอ่าแต่ถ้าถอนฟ้อง ก็ย่องเงียบๆไปก็ได้ ไปกับคุณเมเดสองคนก็ได้ไม่ต้องไปถ่ายอะไรหรอก ไปถอนฟ้องไปที่ศาลเลยไปถอนฟ้องเขา ก็น่าจะได้นะไปถอนฟ้องเพราะศาลเขาก็ไม่ได้ไปเรียกไปร้อง ให้ ให้คนที่เราฟ้องน่ะมาคุยกันไม่ไม่ต้องคุยหรอกเราไปถอนฟ้องก็เลย ทนายอุทัยเขาก็บอกแล้วไงว่าตอนนี้ คุณอัจฉริยะเขายังไม่เป็นจำเลย ถ้าถอนฟ้องเนี่ยเขานัด ไต่สวนมูลฟ้องนี่อีกวันที่ยี่สิบกว่าเดือนหน้านั่นน่ะ นะถ้าถึงวันนั้นเนี่ยมันมันจะลำบากลุงนะลำบากตรงไหน ตอนนั้นน่ะตอน ตอน ตอนนี้ยังเป็นหนี้บุญคุณเขาขนาดไหน ถ้าไปถึงตอนนั้นน่ะเขาให้ ลุงพลทำนี่ต้องทำนะต้องทำนี่ต้องทำนะต้องทำนี่ต้องทำนะถ้าไม่ทำเนี่ย จะถอนทนายออกทั้งหมดเลยนะแล้วลุงพลจะทำยังไง ไอ้พวกนี้มันไว้ใจได้ที่ไหน เออ มันไว้ใจไม่ได้ นี่ ระวังจะโดนรอยแผลตอนนู้นนะ ความแค้นยังคุกรุ่นเขาอยู่นะ จะบอกให้ ถ้าถอนฟ้องตอนนี้ลุงพลก็สบายใจ เพื่อนหายไปสักคนสองคนมันจะเดือดร้อนอะไรไม่เดือดร้อนหรอก ที่พญานาคที่จะขึ้นมาเป็นร่างเป็นองค์เนี่ยก็เพราะ เอฟ ซี ทั้งนั้น ก็คนใจบุญทั้งนั้นแหละไม่ใช่พวกสองสามคนนี่หรอก พื้นศาลาวัดน่ะ ก็ เอฟ ซี ทั้งนั้นแหละไม่ใช่สองสามคนนี่หรอก และงานต่อไปข้างหน้างานใหญ่ๆโตๆก็เพราะ เอฟ ซี ที่จะอุดหนุนทั้งนั้นแหละไม่ใช่สองสามคนนี่หรอก ถ้าลุงไปถอนฟ้องแล้วนะ ทุกอย่างมันก็เงียบสงบ ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอคุณอัจฉริยะวันนั้นก็ มาแถลงข่าวที่บ้านนะมันมันง่ายดีนะ ถ้าคนเขารักเราจริงนะมัน ถ้าใครก็ช่างแต่ถ้าเพื่อนเรารักเราจริงอ่ะเขาต้องเข้าใจเราเห็นใจเรา นะ เออ เออเขาต้องเข้าใจเราแล้วก็เห็นใจเรา คงเข้าใจอ่ะ เออคนถ้ารักเราจริงอ่ะถ้ามีงานก็ต้องมาจ้างเรา อย่ามัวแต่โฆษณาโพธนาไปว่าคนนู้นคนนี้มี งานนี่ก็ไม่เข้ามาสักทีอ่ะงานน่ะ เออสู้ภาคอีสานไม่ได้เห็นงานงานติดไม่ต้องพูดมาก วันนั้นป้าแตนจะมีงานไปโน่นวันนี้ป้าแตนเขาไม่ต้องโฆษณาอะไรสักอย่างเลยอ่ะ เออ โทรมาติดต่อป้าแตนไปคนทางนู้นเขารออยู่แล้ว เขาไม่ต้องการให้คนไปทั้งประเทศหรอก พอไปคนแค่หมู่บ้านเขาได้เห็นเขาก็ดีใจแล้ว เออก็ถือว่า คนในบริเวณนั้นเขามีความสุขแค่นั้นเขาก็พอใจแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก งานคนกรุงเทพกรุงไทยเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเอง ไม่ต้องผ่านใครสักคนติดต่อมาหาป้าแตนนะง่ายดี ป้าแตนมาเดินมาไองานที่กรุงเทพหน่อยนะวันนี้นะ จะเปิดร้านนั่นร้านนี่ ป้าแตนคิดเท่าไหร่ ห้าร้อยก็พอสองสองคนกับลุงพันหนึ่งแค่นี้ก็พอใจแล้วไม่ยากอะไรเลย เออ ตามใจเราเราอยากจะไปแต่ฟรีก็ได้คุยกันดีๆป้าแตนลุงพลไปให้ฟรีเลยครับเงี้ย เออไม่ต้องไปอันนี้ใคร ไม่ต้องไปโฆษณาอุ้ยมีแต่เสียงโฆษณาเดินแบบที่นั่นที่นี่โฆษณาคอนโดมิเนียมโรงแรม อุ้ยคุยมาแต่ละ แต่ละงานเนี่ยนะรับงานเดียวลุงพลเนี่ยโอ้โหสร้างตึกได้สามหลังสี่หลัง สร้างโฮมสเตย์ได้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ซื้อที่นาได้เป็นสิบยี่สิบไร่ แต่ละงานที่เขาโฆษณามานั้นนะ มันเป็นการโม้แต่เขาเป็นการเรียกเรตติ้งของเขาเอง นะถอนได้ถอน ไม่ผิดหรอกแล้วก็ไม่กินใจใครด้วย ไม่ต้องไปกลัว ว่าถ้าขาดเขาไปแล้วอ่ะ อนาคตลุงพลจะดับวูบเนี่ยไม่ต้องกลัวก็เราก็รักษาถ้าเขาเห็นว่าเรา ถ้าเขาเห็นว่าเราเขารักเรานะเขาเห็นว่าเราเป็นครอบครัวของเขาแต่คนในครอบครัวมันไม่ซ้ำเติมกันหรอก มีไหมล่ะ อย่างมากก็พูดกันแน่กันแหนกันแค่นั้นเอง เออ ถ้าคน มัน ขนาดนี้แล้วเขาแต่ แล้วก็รักกันเหมือนเดิมนั่นแหละ เออฝั่งนู้นเราก็รักฝั่งนี้แล้วก็แต่เพียงแต่ว่าเราไปถอนฟ้อง เราไม่มีเวลา ก็บอกเขาไปเราไม่มีเวลาที่จะ ไอ้นี่เพราะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าฟ้องไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห ศาลไปเรียก ไปตรงวันทำ วันฉลอง พญานาคราชก็จำเป็นต้องไปนะ เออนั่น ถอนฟ้องมันไม่เสียหายเราเข้าไปฟังใน ในในของทนายทนายอุทัยอะฮะเมื่อวานเขาออกมาเขา ก็กรุณาเมตตา อย่างใหญ่หลวงเลยแหละมาอธิบายให้ฟังอะนะ เออถ้ามีความกรุณามากก็ เรื่องนี้เพราะเพราะเราไม่เข้าใจไง ท่านก็มีความกรุณาเมตตามาเปรียบเทียบเออต่างคนก็ ก็ลุงพลเป็นราษฎรน่ะราษฎร จ้างทนายความไปฟ้องมันก็ถือว่าจ้างอ่ะอย่าไปคิดว่าฟรีไม่มีใคร ทางศาลเขาไม่ว่าฟรีหรอก อ่าก็มาไต่สวนข้อมูลฟ้องถ้าเขาประทับตาฟ้องแล้วก็ เอ่อคุณอัจฉริยะก็ จะเป็นไอ้นี่เลยล่ะอ่าจะเป็นผู้ต้องหาทันทีเลย ตอนนั้นน่ะก็สู้กันโอ้โหดึงดาบออกมามาเลยนะเอาผ้าโพกหัวดึงดาบมาพร้อมที่จะฟันกันทุก มันต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะนะ ตายกันไปข้างหนึ่งอะเราอย่าไปยุ่งเลยลุงนะ ถ้าเราถอนฟ้องคุณอัจฉริยะเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อีกเพราะว่าเขายังไม่เป็นจำเลยเขายังไม่เสียหาย เขายังไม่เป็นจำเลยเขายังไม่เสียหายเขาจะฟ้องกลับเราก็ไม่ได้จะฟ้องกลับข้อหาอะไรอ่ะ เออแต่ถ้าว่าคดีความเกิดขึ้นแล้วศาลประทับรับฟ้องแล้วตอนนั้นเขาฟ้องกลับเราได้อีก ถ้าคดีจนเส้นแล้วควรแล้ว ลุงจะไปถอนฟ้องหลังจากนั้นก็ไม่ได้อีกแล้วนะถ้าเขาประทับรับตาฟ้องล่ะเออ คุณอัจฉริยะเขาก็ไม่ยอมหรอก ให้ถึงที่สุด นะเพราะกระเป๋ามันไม่เหมือนกันไง กระเป๋ากระเป๋าหนักไม่เหมือนกัน ทนายเขาก็ทนายระดับประเทศทั้งนั้น เขาไม่ใช่ทนายกระจอก ก็ลองเข้าไปฟังในในใน ช่องของ ท่านทนายอุทัยนะครับนะท่านก็ในความอนุเคราะห์ให้ความรู้แล้ว ย่องย่องไปสองคนกับเมเดก็ได้หาไปสักสามคนก็ได้ขึ้นเครื่องไป ไปถึงศาลไปกลับก็ได้ตีตั๋วไปกลับเลยมันง่ายดีถอนมันไม่ยากหรอก อ่า ถอนฟ้องมันมันไม่ยากก็ที่เราไปเราก็เอาไปยื่นยื่น ธุรการเขาแค่นั้นเองไปยื่นแค่ที่ธุรการ อ่าเพราะ ตอนนี้เรื่องมันเรื่องมันก็ยังไม่ถึง ไม่ไม่ไม่ถึงศาลไงไม่ถึงศาลตุลาการ ไปอยู่ที่ธุรการเราก็ไปไปแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ก็เดี๋ยวไม่ใช่เออไป เออก็ธุรการเขาก็ค้นดูว่าเรื่องมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ เออถ้าเราถอนฟ้องแล้วก็ไปเซ็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยธุรการเขาก็เอาเรื่องมามาคืนให้เราถอนฟ้องกันปุ๊บปั๊บตรงนั้นก็เสร็จละเสร็จละค่ะเซ็นตรงนี้นะคะเซ็นตรงนี้นะคะจบเขาไม่ต้องเรียกคุณอัจฉริยะมาไม่ต้องเรียกก็ถอนตรงนั้นน่ะ เราไม่ต้องมีทนายไปก็ได้มั้ง ไม่ต้องมีหรอกไอ้เราเป็นคนฟ้องอ่ะทนายไม่ได้ฟ้องเนี่ย เพียงแค่ทนายพาไป <coughs> ถอนฟ้องเราเราเป็นคนฟ้องเราก็ไปถอนฟ้องเอง นะก็พากันพาพี่เหน่งไปก็ได้ ย่องย่องไป นะขึ้นเครื่องไปมันเร็วดีตอนเย็นก็กลับมาขุดดินได้เหมือนเดิมเออ มาขุดหลุมได้เหมือนเดิมขุดอะไรพวกนั้นนะ ก่อปูนก่อฉาบได้เหมือนเดิมไม่มีใครรู้หรอกพอถึงตอนนู้น แล้วก็ ถอนฟ้องเสร็จแล้วเรากลับมาถึงบ้านก็โทรบอกเขาก็ได้บอกเพื่อนบอกฝูงว่าถอนฟ้องแล้วนะ คือมัน เกิดในวันข้างหน้าเกิดว่าถ้าฟ้องไปแล้วเกิดถ้าเราไม่ทำตามทำอะไรไม่ถูกใจเขาอ่ะเขาถอนทนายออกแล้วเรายุ่งเลยนะครับเนี่ย ยุ่งเลยนะลุง เออจะบอกให้ไอ้รถคันที่ขี่ไปขี่มาเนี่ยขายแล้วยังไม่พอค่าทนายนะจะบอกให้ เออ ก็เหลือแต่สาโคกอ่ะถ้าฟ้องกันอ่ะมันยืดยาวไงมันยาวนะมันยาวมากเลยนะ เหลือแต่สาโคก <coughs> เรานะแต่เขาไม่เป็นไรหรอก เขาไม่เป็นไรเขาก็อยู่ของเขาเดิมๆเนี่ยเขาก็โดนฟ้องมาเป็นหลายร้อยคดีแล้ว เออนั่นแหละเขาก็ยังอยู่ของเขาบูอยู่แบบนั้นนะเขาไม่เดือดร้อน แต่เรามันคนจนน่ะไปฟ้องเขาอ่ะนะ เออเราอย่าไปคิดว่ามันต้องใช้เงินประมาณสามสี่อย่าอย่าอย่า อย่า อย่าคิด เราต้องมองเหตุการณ์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายที่สุดไว้ก่อนมันจะต้องเอาเงินจากเราไปสามล้านห้าล้านสิบล้านเนี่ย ถ้าเป็นคดีความขึ้นมาเรื่องการหน้าที่การงานของของลุงพลน่ะก็จะสะดุดไปด้วยนะมันก็จะสะดุดไปด้วย เนี่ยเพราะเรา ไม่มีความรู้เรื่องนั้นอะไรอะไรเราก็ต้องอาศัยทนายเกิดไปทำขัดอกขัดใจเขาอีกครั้งหนึ่งนี่นะโอ้โหลุงพลเลยอย่าไปนึกภาพเลย นึกภาพไม่ออกเลยนะ เหมือนถูกเอาใส่โคกแล้วตำอ่ะเหมือนส้มตำอ่ะตำแหลกอ่ะตำ เออ ปูทั้งตัวเนี่ยตำให้แหลกเละเลยนะ จะบอกให้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ ก็อยากจะมา ขอพูด เอ่อเรื่องการถอนฟ้องเนี่ยอยากจะย้ำให้ให้ลุงพลเข้าไปดูในช่อง ทนายอุทัยนะเอ่อท่านก็มีความอนุเคราะห์ มีความ ท่านก็ใจบุญอ่ะออกมา ออกมามามาขยายความให้ฟังแล้ว ถ้าเราทำตามนั้น เอ่อเขาก็จะมีทางทางเลือกให้สองทางไงท่านทนายเขาก็บอกเออหนึ่งเดินหน้าต่อสองถ้าถอยหลังต่อก็ไม่มีผิดถ้าถอยหลังต่อก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าเราก็จะมีหน้าที่ออกมาทำมาหากินเวลาตอนทำบุญพื้นศาลา ศาลาวัดเนี่ยเทพื้นศาลาวัดวันทำบุญเราอาจจะได้ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ถ้าฟ้องไปแล้วเกิดไปตรงงานวันเขาเรียกตัวไปขึ้นศาลวันนั้นเราก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เนี่ย แผ่นดินสะเทือนแน่ ถ้าเราเลื่อนนัดศาล แต่คนอื่นไม่เป็นไร แต่ลุงพลนี่ไม่ได้นะ เอากับข้าววางบนโถส้วมใหม่ๆเนี่ยยัง ยังโดนเลย เออนั่งกินข้าวบนกองดินก็ไม่ได้นะ เนี่ยบอกให้ เออ คนก็จึงบอกแล้วว่า โต๊ะกินข้าว ของผู้มีบุญบารมีเนี่ยทุกทุกที่ใช่หมดแหละอยู่ที่ไหนก็ได้เอาวางพื้นก็ได้ ข้างถนนก็ได้ เออ กินได้ทุกที่ทุกทางนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการถอนฟ้องเนี่ยไม่ต้องคิดละไปเลย คิดได้อย่างเดียวว่าจะไปวันไหนแค่นั้นแหละจะพาใครไปด้วย ไม่ต้องเอาป้าแตนไปหรอกเอาป้าแตนอยู่บ้านนั่นแหละ เออ ป้าแตนเขาไม่ค่อยแข็งแรง ไปกรุงเทพมาเดินงองแงงงองแงงอ่ะป้าแตนเนี่ยเป็นที่จุดสังเกตนะเออสังเกตได้ดีมากเลยเออถ้าลุงพลไปกับเมเดเนี่ยมันไม่อะไรที่หนึ่งเมเดเนี่ยมันมันไม่เป็นที่จุดสังเกตหรอกเพราะหุ่นแต่ละคนก็ดาราทั้งนั้นเพราะในกรุงเทพดารามันเยอะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ลุงมงคลและ เอฟ ซี ลุงพลก็ อ่าขอพอแค่นี้ก่อนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยเรื่อง เออน่าเนาะ ครับสวัสดีครับ ปูดปูดวันนี้ไม่แถมปูดนะครับเพราะยังไม่ได้ทอด